ธุรกิจดีนะ แต่ต้องปรับปรับแอดมินนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองไม่เห็นปัญหาค่ะเพราะรู้สึกว่าเออยอดขายโตมันก็ไม่น่าจะมีอะไรอะไรเงี้ยแต่วันนี้เห็นชัดเลยว่า เราคิดว่าเราขายออนไลน์อ่ะคอร์สคอร์สเนี้ยคือตามสามีมาเรียนเฉยๆเพราะคิดว่าเราไม่ไม่น่าจะได้ใช้ ไม่น่าจะได้rapport กับลูกค้าที่เป็นออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาเรียนอันเนี้ยเราเห็นชัดเลยว่าตัวเอง missing อะไรไปแบบเยอะมาก คือเราสามารถ rapport ลูกค้าออนไลน์ได้นะ จริงๆ คือแค่การส่งส่งราคาที่อาจารย์บอกอะส่งภาพประกอบ ส่งรีวิว แทนที่จะลูกค้าถามราคาเท่าไหร่คะ แล้วเราตอบราคาแล้วจบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ซื้อก็ไม่ซื้อเราไม่ได้สนใจอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เราเห็นว่าเฮ้ยมันมีมันมี way มันมีทางที่เราจะสามารถที่แบบเติมสิ่งที่ขาดหายไปได้ แล้วก็ช่วยธุรกิจเราให้มั่นคงมากขึ้น
ครับในส่วนที่ผมประทับใจคือผมมองว่าจริง ๆ แล้วการขายมันก็มีหลายแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าแบบจะเอาไป train พนักงานของตัวเองยังไงได้บ้าง เพราะว่าคือเราก็พยายามสอนในสิ่งที่เราเคยทำและขายได้อะไรเงี้ยแต่คือมันไม่มีหลักการพอวันนี้ได้เห็นสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยคือเหมือนคุณแดเนียลบอกอะพอมันมี step ของมันอะไรเงี้ยเราสามารถนำตรงนั้นอะไป train พนักงานของเราได้ว่าเขาพลาดตรงไหน แล้วก็ควรจะเริ่มจากอะไร ก็คือได้แบบเออได้ logic ไปแล้วกันที่มันชัดเจนแล้วก็เอาเอาไปทำงานได้เลยครับ อันนี้คือประทับใจมาก
ของผมจะมีสองเรื่องครับ คือเรื่องเอ่อผมมามีน้องแอดมินที่อยู่ที่ออฟฟิศบางทีเขาต้องตอบลูกค้าบ้างอะไรเงี้ย แต่ก่อนนะเคยได้ยินมาเขาบอกว่าถ้าเราปล่อยให้ลูกค้าถามอย่างเดียว เอ้ยเออถามเราอย่างเดียวเงี้ย เราเหมือนว่าเขาจะเป็นคนคุมเกมเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนถามเขาอะเราเหมือนแบบเราเป็นคนคุมเกมนี้ได้มากกว่าอะไรเงี้ย ผมก็เลยไปบอกน้องว่าเนี่ยแบบมีอะไรก็ลูกค้าแบบถามราคามายังไม่ให้ตอบ ถามกลับไปก่อน ถามอะไรก็ได้ ถามว่าธุรกิจเขาทำอะไร ถามว่าเขาต้องการอะไรถามกลับไปก่อน แต่ว่าเราก็ไม่รู้หลักการที่แท้จริงว่าเอ้ยจริงๆมันควรตั้งคำถามแบบไหนอะไรเงี้ยครับพอมาเรียนวันเนี้ยมันก็เลยเหมือนแบบชัดขึ้นเคลียร์ขึ้นแล้วก็รู้ step แล้วว่าไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีไม่ใช่แบบจะถามอะไรก็ได้อะไรเงี้ยครับควรจะต้องแบบเรียงคำถามแบบไหนนะครับอันนี้คือข้อแรก แล้วก็มีอันนึงคือผมมาทำ marketing อยู่แล้ว ผมก็เลยแบบจะคุ้นกับพวกแบบเอ่อ marketing funnel awareness consideration conversion อะไรเงี้ย อันเนี้ยเหมือนแบบมาเจออีก funnel หนึ่งที่จริงๆแล้วมันก็ดู match กันนะและพอมันก็คือการ awareness แล้วก็ค่อยๆลงมา clarify แล้วก็มา condition condition เอ่อทำ conversion โดยการ close deal อะไรเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนวันเนี้ยผมได้เรียนเอ่อเบื้องหลังของ marketing funnel อ่ะที่เขาใช้ใช้กันเยอะๆ ด้วยว่ามันต้องใช้กันยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยเหมือนแบบเออเหมือนแบบมันทำให้แบบต่อยอดทั้งฝั่งของ marketing กับฝั่งเซลล์ได้นะครับครับผมครับ